แมงแต่ว่า
ยังว่าปล่อยออกมาได้บ่โดน
มันว่ามันเผาบ้านแล้วสิ
มันบอกว่าก่อนที่มันถูกจับน่ะมันกลับมามันสิเผาเฮียน
โอ้ยแต่ถังแก๊สระเบิดแล้วนะ เฮิร์ตเฮิร์ต
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยย่านล้ามมาหลัง
อุ้ยมันสิลาม
ลมด้วยเด้บัดเนี่ย
โอ้ย ไฟมันคือมาทางนี้
อยู่ไกลแท้
มาพี่ บอกเพื่อนพี่
ล้ามมาหลังนี่แล้วเร็วๆ โอ้ยหามเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันอบตมาอีกคันนึงอยู่
มันสิลามเข้าห้องเช่าแล้วเพีย บ่ลามจังไหน สายไฟอ่ะ
แต่ว่าสายไฟ
เอ็ม เอ็มมาฝั่งนี้ก่อน
ฝั่งนี้
เอ็ม มาฝั่งนี้
โอ้ย ตายแล้ว
เอ็ม
โอ้ย นาย
โอ้ย จังแม่นเนาะ
น้ำรถดับเพลิงก็ปาดเหี่ยว
โอ้ย ศูนย์แม่นแท้วะ น้ำน้อยมันสิไปดับไฟจังไหนเอา แม่ง จักปล่อยมันออกมาหยังเว้ย โอ้ย ปลอดภัยเด้อปู่เอ้ย อย่ามันลามมาหลานเสาเด้อ อุ้ย มอนมันลามมากกบักอันนั้นแล้ว โอ้ย